ปัญหาสิ่งแวดล้อมถือเป็นปัญหาระดับโลกที่ทุกประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญ และนำมาเป็นเครื่องมือในการกีดกันทางการค้า โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมที่ถูกมองว่าเป็นสาเหตุหนึ่งในการทำลายสิ่งแวดล้อม กระทรวงอุตสาหกรรมจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ BCG Model ภาคอุตสาหกรรม เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
กระทรวงอุตสาหกรรมได้ประกาศนโยบายตลาดและนวัตกรรมนำอุตสาหกรรมไทย ผลิตได้ ขายได้และอยู่ด้วยกันได้ เราใช้งานวิจัยและนวัตกรรมนำมาพัฒนาเพิ่มมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ คุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ จะต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อชุมชนและโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ด้วยกันได้ เพราะฉะนั้น BCG Model จะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อธุรกิจอุตสาหกรรม ด้านแรกเรื่อง BCG Model ก็เรื่อง Bio Economy ในเรื่องของอาหารเกษตรอุตสาหกรรม ปัจจุบันนี้การขับเคลื่อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามีเป้าหมายในการขับเคลื่อนเพิ่มมูลค่าประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามหมื่น ล้านบาท และเรามีเป้าหมาย สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ในการเพิ่มมูลค่าขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สองแสน ล้านบาท ขอยกตัวอย่างให้เห็นชัดตัวหนึ่งก็คือธุรกิจอ้อยและน้ำตาลทราย เราได้มูลค่าตันละประมาณสัก สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท แต่ถ้าขายเป็นรูปของกรดแลคติกอาจจะขยับขึ้นเป็นหลักแสน แต่พอขายรูปของเม็ดพลาสติกชีวภาพ พี แอล เอ ใช้ในวงการแพทย์เนี่ยมูลค่าเพิ่มได้ถูกขยายตัวขึ้นเป็นเงิน สิบถึงยี่สิบ ล้านละ Bio Economy ยังมีอีกหลายตัวอย่างซึ่งสามารถทำได้ในประเทศไทย ด้านที่สองที่อยากจะยกตัวอย่างก็เรื่องของ Circular Economy กระทรวงอุตสาหกรรมได้นำร่องในเรื่องของ Lab Scale ในการคัดแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ เราสามารถใช้กระบวนการอิเล็กโทรไลซีสแยกแพลตินัมแยกทองคำขาวแยกทองคำหรือทองแดง พอทำออกแล้วเราจะต้องให้เป็น Zero Waste Landfill อนาคตกากอุตสาหกรรมจะต้องไม่เกิดขึ้น เราจะเอามา Reuse Recycle ให้ใช้ประโยชน์สูงสุด ด้านที่สามเรื่องของ Green Economy กระทรวงอุตสาหกรรมเองต้องการให้โรงงานอุตสาหกรรมเข้ากระบวนการ Green Industry ทั้งหมดเลย กากอุตสาหกรรมที่ต้องย้อนมา Reuse Recycle ทั้งหมด อนาคตควรจะนำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั้นมา Reuse Recycle ให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดในกระบวนการผลิต และต้องสร้าง supply chain ให้เป็นระบบ green ด้วยกันทั้งหมดด้วย ทั้งหมดทั้งสาม concept นี้นะครับ กระทรวงอุตสาหกรรมได้จับมือกับหน่วยร่วมทุกหน่วยในการนี้ให้ดำเนิน BCG Model สถาบันการเงินของรัฐ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือธพว ก็ต้องดำเนินการตามนโยบายนี้ จะต้องประกาศนโยบายสินเชื่อเพื่อ transform โรงงานอุตสาหกรรมเข้าสู่ BCG Model นำนวัตกรรมมาใช้ นำนวัตกรรมมาปรับเปลี่ยน ให้ให้เกิดมูลค่าเพิ่ม โดยสินเชื่อที่ออกมาจะมีดอกเบี้ยที่ต่ำ แล้วก็จูงใจให้นักลงทุนปรับเปลี่ยน transform ตัวเอง ให้เกิดทรัพยากรคุ้มค่าสูงสุด อันนี้คือสิ่งที่เป็นนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกับธพวดำเนินการตาม BCG Model ซึ่งรัฐบาลประกาศเป็นวาระแห่งชาติแล้วครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ สี่จุดศูนย์ เน้นย้ำการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการดำเนินธุรกิจอย่างมีศักยภาพและมีประสิทธิภาพ ตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งผลักดันภาคอุตสาหกรรมไทยให้ก้าวขึ้นสู่ผู้นำการแข่งขันในตลาดโลกในอนาคตด้วยค่ะ